บ่พร้อมอ้ายก็สิฟัง เพลงรักโดนใจของ จา สิงห์ชัย คว้า ปรีชา ปัดภัย ร่วมงาน จา สิงห์ชัย หลังจากปล่อยเพลง อ้อมกอดที่ปลอดภัย เพลงแรกอัลบั้มความฮักของบักดินทำเอากระแสติดชาร์ตในคลื่นวิทยุหลายคลื่น เห็นอย่างนี้แล้วทีมงานหายเหนื่อยไปตามๆกันล่าสุดปล่อยเพลง บ่พร้อมอ้ายก็สิฟัง ผลงานเพลงที่สองอัลบั้มความฮักของบักดิน เพลงนี้แต่งจากประสบการณ์รักครั้งหนึ่งของชีวิต จา สิงห์ชัย บอกเล่าเรื่องราวผ่านฝีมือการเขียนของนักแต่งเพลงขั้นเทพอย่าง ปรีชา ปัดภัย ที่มาร้อยเรียงชีวิตรักของ จา สิงห์ชัย ออกมาเป็นบทเพลงนี้เนื่องจากทั้งคู่รู้จักกันเป็นการส่วนตัวเลยได้มีโอกาสบอกเล่าเรื่องราวความรัก หรือแชร์ประสบการณ์ ความรักให้กันฟังซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งบทเพลงที่เล่นจริง และเจ็บจริงส่วนเรียบเรียงฝีมือดีได้ จินนี่ภูไทย และอาจารย์ปิยวุฒิณบางช้างมานั่งแทนเป็นโปรดิวเซอร์แน่นอนเพลงนี้ Executive ก็ต้องเป็นนาไผ่พงศธรที่มาดูแลโปรเจกต์นี้อย่างใกล้ชิดเพื่อให้ทุกผลงานเพลงออกมาโดนใจแฟนเพลงมากที่สุด ส่วน เอ็ม วี จา สิงห์ชัย ทุ่มสุดตัวด้วยการถ่ายทอดเรื่องราวประสบการณ์ความรักครั้งหนึ่งของชีวิตเล่นเอง และเจ็บเองโดยได้น้อง แก๊ป น้องอ้ายก้งมาเป็นนางเอก เอ็ม วี และได้ แมทธิวพอกระเทิน มารับบทเป็นเพื่อนรักของจา เนื้อหาของ เอ็ม วี นั้นเล่าถึงความรักความไว้ใจเพื่อนและคนรักของ จา สิงห์ชัย โดยฝากคนรักให้เพื่อนดูแล ส่วนตัวเองนั้นจะไปทำตามฝันเพื่อเป็นศิลปิน ซึ่งกว่าจะเป็นศิลปินได้ก็ต้องอดทนอย่างมากเรื่องราวใน เอ็ม วี ของ จา สิงห์ชัย จะผิดหวังหรือสมหวังอย่างไรเรามาลุ้นกันใน เอ็ม วี บ่พร้อมอ้ายก็สิฟัง ได้ทางช่อง YouTube Grammy Gold Official ได้แล้ววันนี้ โดยจาสิงห์กล่าวว่าก่อนอื่นผมขอขอบคุณแฟนๆทุกท่านที่เข้ามารับชม เอ็ม วี และขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจและการตอบรับกับเพลงบ่พร้อมอ้ายก็สิฟัง ซึ่งเพลงนี้ได้แรงบันดาลใจจากความรักครั้งหนึ่งของผมเอง ขอให้ทุกท่านที่ได้ฟังเพลงนี้แล้วมีความสุขมากๆนะครับ สุดท้ายนี้ จา สิงห์ชัย ขอฝากผลงานเพลงบ่พร้อมอ้ายก็สิฟัง ไว้ในใจแฟนๆทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ จา สิงห์ชัย ได้ทางช่อง YouTube Grammy Gold Official กันเยอะๆนะครับ